Oh my god หิมะเยอะมากปีนี้ โอ้ลูก ดูนั่นดู พี่ฮาอยู่สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ที่แอนอยู่นะคะเป็น วันที่หิมะตกหนักที่สุดเลยค่ะกำลังจะออกไปข้างนอกนะคะเพื่อนๆแล้วก็ไม่แน่ใจว่าข้างนอกเนี่ยรถมันสามารถวิ่งได้ไหมรัฐบาลบอกว่าคุณออกไปคุณต้องมีความจำเป็นเท่านั้นนะคะแต่แอนจำเป็นที่จะต้องออกไปเพราะว่าวันนี้มี ลูกค้าที่เขาเช็คเอาท์ออกทั้งหมด4ห้องนะคะแล้วก็มีลูกค้าเช็คอิน3ห้องค่ะเพราะฉะนั้นแอนก็ต้องไปเปลี่ยนผ้าปูทำความสะอาดให้ลูกค้าเนาะเพราะว่าเขาได้ทำการ จ่ายเงินเรามาแล้วถ้าเราไม่เตรียมพร้อมในเรื่องของห้องให้เขานี่เราอาจจะโดนฟ้องได้เนาะเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศข้างๆทางแล้วก็ถนนหนทางที่นี่กันนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ ไปกันค่ะเพื่อนๆตอนนี้สโนว์ก็หยุดตกนะคะแต่ว่าก็มีปล่อยๆเนาะแต่ว่าความสูงของสโนว์ตอนนี้ก็ ที่15เซนติเมตรนะคะเพื่อนๆเนี่ยเพื่อนๆดูเอาค่ะ ดูค่ะ ที่คนมากวาดหิมะเขาก็มากวาดนะคะเพราะว่าฝน หิมะนี่ตกทั้งคืนเลยค่ะ2ชั่วโมงเขามากวาดทีนะคะเขาก็กวาดให้นะแต่มันก็ตกเข้ามาปกคลุมใหม่อีก เอ๊ะเนี่ยตรงนี้เขากวาดให้แต่ว่าตรงถนนตรงนั้นเขาไม่กวาดเอา อ๋อเนี่ย ตรงนี้เขาก็ไม่กวาดให้ วันนี้ก็เป็นวันพฤหัสด้วยเพราะว่า ทุกบ้านจะต้องเอาถังขยะมาวางหน้าบ้านเนาะ แล้วหิมะมันเยอะขนาดนี้ คนที่เขาทำงาน เก็บขยะเขาจะมาทำให้ไหมเนี่ยเขาจะเก็บขยะให้ไหม ดูถนนค่ะกวาดมาถึงถนนแล้วก็กองไว้กลางถนน กองหิมะไว้กลางถนน มีโอกาสที่รถจะติดหิมะนะคะติดหล่มหิมะนะคะ แอนจำเป็นจะต้องไปด้วยกัน2คนนะคะเพราะว่ากลัวเกิดอุบัติเหตุแล้วจะได้ช่วยกันค่ะ คือถ้าเกิดอุบัติเหตุอย่างเช่น หิมะเยอะหิมะติดหล่มหรืออะไรเงี้ยจะได้ช่วยกันจริงๆก็มีตำรวจที่นี่ช่วยนะคะแต่ว่า แอนก็พูดภาษาอังกฤษยังไม่เก่งมาก สามีเขาก็เลยเพื่อนๆเห็นรถไหมน่ะรถกวาดหิมะนั่นน่ะ สามีเขาก็เลยเป็นห่วงค่ะ วันนี้เราก็เลยไปด้วยกัน2คน ดูค่ะ อันนี้คือถนนที่ทุกคนใช้กันเยอะๆนะคะ เนี่ยเห็นไหม ไม่มีหิมะเลยค่ะ เพราะว่าเขากวาดตลอดเนาะ แต่ว่าถ้าเป็นในซอยหรืออะไรเงี้ยเขาก็จะมีคน ที่ว่าจ้างให้ไปกวาดให้เนาะ ส่วนคอนโดแอนเขาก็คือจ้างคนเขาไปกวาดให้นะคะ อันนี้คืออะไรเนาะ เกิดอุบัติเหตุเนี่ย ไฟไม่มีต้นไม้ล้ม คือโดยส่วนมากแล้วคนที่ไปกวาดหิมะให้เนาะ ก็จะเป็น เขาอาจจะงานเยอะ แล้วเขาก็ไม่ได้มาแบบว่ากวาดให้ทันที ช่วงหิมะตกเนี่ยมันตกแล้วเขาก็จะไปกวาด คืองานเขาจะเยอะนะคะ แต่เขามาไหมมาค่ะ รัฐบาลประกาศแล้วนะคะ ถ้าไม่มีความจำเป็นเนี่ย คือไม่ต้องออกไป เห็นไหม ตรงนั้นก็เป็นรถตำรวจเนาะ คือรถตำรวจนี้คือเขาไม่ได้มาจับคนนะ เขามาช่วยคน เวลาหิมะติดหล่มหรือ เนี่ยค่ะ เขาก็จะขับรถ วนช่วยคนนะคะ เอา ขับเร็วไม่ได้ ต้องขับช้าๆนะคะ ตอนนี้ขับอยู่ที่ 20 เอา วันนี้วันพฤหัสนะคะเพื่อนๆ เวลา 11:30 แล้ว 11:34 น.สังเกตนะข้างหน้านั้นก็จะมีรถ ตักหิมะ ข้างหลังเขาก็จะบรรทุกเกลือ แล้วเขาก็จะ กวาดหิมะไปด้วย แล้วก็โรยเกลือไปด้วย ปีนี้ที่โอไฮโอนะเพื่อนๆเห็นไหม เนี่ยทางนี้ค่ะทางนี้ โอ้เข้ามากัน3คันสบายเลย เอา ปีนี้ที่โอไฮโอนะคะ ก็หนักอยู่นะ เพื่อนๆรถติดหล่มค่ะ ดูสามี ดูหิมะ รถติดหล่ม รถติดหล่ม นี่รถแอนดู เนี่ย บ้านที่เราทำ Airbnb รถติดหล่ม โอ้ย What happened? มี move เหรอ
Please move out of the way. I want to get my car round.
ดูรถคันโน้น ดูรถของแอนนะ เดี๋ยวแอนจะจอดตรงนี้แหละ รถสามีไปไม่ได้แล้ว เนี่ยเพื่อนๆรู้ไหมแก้ปัญหาก็คือถ้าไม่อยากให้รถติดหล่มเนาะ ก็ซื้อ ล้อเหล็กมาใส่ ในหิมะก็ตกอยู่เรื่อยๆ <laughs> My God หิมะเยอะมากปีนี้ โอ้ลูก ดูนั่นดู
What are you going to do with your car?
Behind you park behind you.
Yeah, well, it's too close to me. I can't back up.
Okay, then I back up, okay. จะต้องจอดตรงนู้นนะคะ รถติดหล่มหิมะ โอ้ my god เอาค่ะ โอ้เอานี่ โอ้ เอาอีกนิดอีกนิด
Watch out.
Behind you have curve นะดาเหลง เออ ไปแล้ว ไปแล้วครับท่าน นั่น ไปได้แล้ว ครึ่งหนึ่ง โอ้ย เพื่อนๆดูเอาซะเนี่ย อยู่หิมะก็แบบนี้แหละค่ะเพื่อนๆนี่รถแอร์เนี่ยสีขาวสวยงาม หิมะตกเป็นแบบนี้เลยจ้ะ <laughs> โอ้โห <laughs> แอนจะต้องขับรถ ออกไปตรงนู้น สามีขับให้ โอเค โอเค เห็นไหม ขับขึ้นไม่ได้อ่ะ อ๋อ ตกอีกแล้ว ตกหล่มอีกแล้ว ตรงนี้ไม่มีใครกวาดถนนให้ด้วย <laughs> ดูหิมะสิ บริเวณนี้คือบ้าน บริเวณบ้านที่แอนทำ Airbnb นะคะเพื่อนๆ ตรงนี้มันจะไม่มีคนเข้ามากวาดหิมะให้เนาะ มันก็จะเป็นแบบนี้ ได้แล้ว ได้แล้ว เอา ได้ละ ขับเองได้ละ ดู Thank you. If I go Alden and have like that, you think Alden have ไหม
Probably.
My God.
Listen to me. Get your car going.
Okay.
Don't slow down.
Okay.
Don't, you know what I mean? Once you stop and then you hit the gas, it spins. So just,
Okay. Okay, not hit the gas.
yeah, but don't hit the brake hard.
Okay, good. Bye bye. <laughs> ดู มันยังเป็นไอ้นี่อยู่เลย ไปแล้ว อ๋อ มีคนโทรหา